นมัสการครับพระอาจา
นมัสการครับอาจารย์
รย์
สาธุ สาธุ
คือแม่นแท้แมวน่ะ คือแม่นแท้เอ้อไอ้จับสามเทียได้ก็ก็ได้ทั้งสามเทียคือแม่นคักแท้
แม่นโอ้โหเนาะมันมันพิสดารอยู่ดิผมว่าผมก็เว้าอยู่ดิ
ครับ
จนงึดเนาะ
ครับ
เออที่แรกๆที่แรกๆให้มันจับ มันก็จับได้196แมันบ่
ครับ
บาดนี้โดนมาสี่ห้ามื้อเขาเจ้ามาว่า เขาเจ้าว่าแม่จับเลขแม่นอีหลีบ่จับแม่นนั่นดอก
ครับ
ก็ให้มันจับมันก็จับได้ตัวเก่าแหม
อืม
หนึ่ง
เจ้าที่สองมันบ่ครับ
เที่ยที่สอง
ก็จับได้หนึ่งเก้าหกคือกับ
196คือเก่า
อืม
บาดนี้เที่ยที่สามพี่น้องบ้านบ่อแก้วมายามทั้งพี่เขาเจ้ามายามจะว่าให้ให้แมวจับเลขให้เบิ่งแหน่ได้เบิ่งแต่ใน YouTube บ่เห็นว่าซั่นเขาเจ้าว่าบาดนี้ก็เลยให้มันจับ
ครับ
เอามาที่แรกหนึ่งเอามาที่ที่สองก็เก้าหกคือเก่า
ครับ
ได้ตัวเดียวคือเก่าแหมจับสามรอบได้ตัวเดียว
อืม
ครับ
มันก็ส่วนตัวบาดนี้
อืม
<laughs> มันก็ส่วนตัวบาดนี้
แม่นแล้วล่ะบาดนี้อาจารย์
แน่น
เออ
แน่นอนคักเนาะแมวนี่
แมวนี่ล่ะสิเป็นผู้พาเฮ็ดผ้าสร้างบาดนี้
แมว แม่น
อ้าว
มันมันมันหลายรุ่นแล้วดิมันรุ่นหนึ่งแล้วดิมันเศร้าจับ
แมวปูฤาษีเนาะ
รุ่นนั่นก็ถือตลอดรุ่นนั้นรุ่นนี้ท้องแดง
ครับ รุ่นนั้นใหญ่ไปแล้ว
ใหญ่ไปแล้วผ่านไปแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้รักษาดีแมวใหญ่กัดมัน
บาทนี่ที่จับเลขเนี่ย ซื้อหยัง
บ่ทันได้มีชื่อ
เอออ่ะผมผมนึกว่าต่างดาวจับมาแมนบ่แมนบ่
ตต่างดาวต่างดาวเราบ่ให้สนใจหมู่
โอ้
มีสปอยบ่คือสปอยบ่
เนอะ
ว่าจับเราสปอยก็อยากเศร้าแล้ว มันมีมันมีสองตัวใหม่บ่ทันได้มีชื่ออยู่
โอ้
เอาตัวน้อยๆที่มาใหม่บ่อาจารย์
โอ้
เออสองตัวซื้อมาใหม่
ที่ที่ไอ้มันนางตักผมมือก่อนเนี่ย
เออ นั่นละ
ที่จับไอ้ที่ว่าหนึ่งเก้าหกนะ
แม่น
โอ้บ่ได้ตั้งซื้อ
มันจับสามรอบ เออ
เอาบาทนี้ละบาทสิมีซื้อ
มันมันมันก็แม่นอยู่ดิพดอันเฮ็ดโน่นน่ะซุ่มซุ่มซ่องอันนั้นมาเขามันก็จับให้เจ็ดหนึ่งหกอยู่เนาะ
ครับ
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ด
ครับ
กับเจ็ดหนึ่งหนึ่งโอ้มันก็ช่วงมานของแมวอยู่ดอก
เทิงเขาอันนั่นอีกอิหยังเกาะที่เลขว่าฝันว่าอ้ายของพระอาจารย์ลงหู้น่ะ
อ้ายลงหู้เออที่ว่าไปเก็บผักหวาน
อ่า ครับ
โอ้แม่นแม่นที่ว่าไปไปเก็บผักหวานเราไปเก็บดอนนั่นดอนนี่อ้ายเสียบาด
ครับ
อ้ายเสีย
ครับ
อ้ายเสียก็เลยเห็นไปหาอ้ายไปนำหาอ้ายอันมาแกงผักหวานทางมาอยู่มาฮอดวัดอ้ายบ่เห็นบาดนี่
ครับผม
ว่าเขากลับขึ้นมาหาอ้ายว่าซั่น
ครับ
ไปเห็นอ้ายอยู่ในหูบึ้งพุ่นน่ะ
อืม
เอออ้ายก็เกิดพศ04
ครับ
ผมก็ว่าให้ตีเอารถผมว่า
ครับ
ผมบ่บ่ได้ลงกระดานเนาะเลขตัวนั้นเนาะ
หลายคนอยู่มี FC หลายท่านหลายคนบอกว่า อ่า ถามพ่อสอแล้วรอแล้วเอาไปหักลบกันนะ
เออ
แม่นเอาไปลบพศ
อ่า
นับนับอายุของไอายอาจารย์
ครับ
แม่น
ได้เท่าไหร่หกสิบเอ็ด
เท่าไหร่นะบวก หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดเออ
ได้หกสิบเอ็ดปี
แต่ว่าตัวนี้ผมก็บ่ได้ว่าผมบ่เขียนลงกระดานเด้อให้ตีเอาผมว่าอยู่เนาะ
ครับในใน
ครับ
ให้บวกลบมัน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 บ่ยากไหมมันง่ายๆนึงไหม
นี้อยู่ครับที่อาจารย์บอก ครับ
ให้บวกลบคูณหารเอาอายุอ้าย
ครับ
เออก็ว่าได้หกสิบเอ็ดปีก็คือสิมีผู้โชคผู้หมานอยู่นี่เนาะ
อืม มีอยู่ดอกพระอาจารย์มีอยู่
ก็พอได้เออบ่ทาอยากทาสีอยากทาสีทองศาลา
ครับ
อยากทาสีทองศาลาแล้วก็มาพุ่นล่ะน้ำอยู่น้ำกินเนาะก็บ่เพียงบ่ใครเพียงพอปานใด
ครับ
วัดว่าลาวมันขาดเขินหลาย
ครับ
มีมื้อคืนนี่แหมมาฝันว่าเขาเจ้ามานิมนต์ไปฆ่าแขเนาะ
แมนแมนมือเศร้านี่ผมทายอยู่
เออมานิมนต์ไปฆ่าแขไปฆ่าแขบาดนี้ โอ้ย พระฆ่าบ่ได้พระจังได๋สิไปฆ่าแขได้ว่าซั่นผมว่า
แค่
ครับ
แค่นี้คือจระเข้นะครับ แค่นี้ครับ
ใช่
แม่นว่าไปแหน่ไปเป็นประมุขประธานให้ก็ได้ว่าซั่นบาดนี้ไปเป็นประมุขประธานให้ก็ได้ ไปนำพวกเขาน้อยแหน่ว่าซั่นก็เลยไปไปเอาฝ้ายเอาหยังผูกให้เขาเจ้า เขาเจ้าเลยขามันขาแล้วตัวมันเลยตัดเอาแตาหางมันถือมา
ครับ
ตัดเอาแตาหางมันจำๆหน่อยก็ถือมากับมานั่งตีกับพวกยายอยู่ในศาลาหลังทั้งรถยายก็ว่าโอ้จะเป็นเจ็ดหนึ่งคักเนาะว่าซั่น
ครับ อืม
หางมันยาวหางมันก็คือเลขหนึ่งอยู่แล้วเนาะแขมันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ครับ
ครับ แมนแค่หน้าแค่เป็นเจ็ด
อยู่ในซองนี้ก็มีเขาเจ้าคอมเมนต์มาอยู่แม่นเด้
แมนแมน FC คอมเมนต์อ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดคุณแล้ว
อืมหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อ่า ไปตัดเลนดิ
โอ
เพิ่นไป้ตัดเลน
อ่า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 
คือมันกระเด็นชัดอยู่ดิ ตัดเอาตาหางหางกับเงี้ยวๆถือเอาตาหางมา
แม่น
อีแค่กับเป็น
เออ
กับเลขอันนี้เว้าผิดเลขไอ้ทองทองขินคาก
เออ
เลขเลขทองขินคาก
หนึ่งเจ็ดเหรอ
แมน
เจ็ดหรอกิน
เอาเอาเอาลงอยู่บ่ทองหินค่ะ
เอาลงเอาลง
บ่
เอาลงกูเศร้าไปเพิ่นเพิ่ง
ขี่ขั้นข้างก็คือข้าง
หนึ่งเจ็ดเออ
แมน
โคกนะคะ
เออเขียนข้างกับข้างโค้งเข้านี่ละ
อ่าข้างโคก
เออ
ท้องคางคก
พญา
น้องหยังเกาะน้องหยังเกาะพระอาจารย์
พญาข้างคก
เนะ
ซื้อหยังเกาะน้องหยัง
น้องอุทัยเทวี
น้องอุทัยน้อง
น้องไม่ได้ดิพี่
เขาเขาตัวน้อยอยู่
อุทัย
เออน้องอุทัยเทวี แต่ว่างวด
เอาเพิ่น
ฝนตกเริ่มสิมาแล้ว
นี้อยากอยากอยาก
เลขอุทัยเทวีเจ้
เอออยาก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 ฝากแนวทางไว้อีกอยู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าบ่ทันได้ฝันนี่เนี่ย
ครับ
ฝากให้เป็นขอควรคิดไว้
อืม
ประมาณห้าสามห้ากับห้ากับสองห้า
ห้าสามห้า
กับสองห้า
กับสองห้า
แม่น
มาแตาใสวะเนี่ยอาจารย์เรียก
เอา
นะ
คือหัวกระออกหนึ่ง
มันว่าจะได้ถุงนี่เหรอ
ว่า
เอาจดเนี้ยจดเนี้ย
เพราะว่า เอาไว้ตะโดดแล้วแม่นี่เอาไว้ตะโดดแล้วเนี่ย
เอามาเอาสมุดมา
เออ
ใส่ละสมุดเอามาจุดนะ
ให้ว่าอันนี้ให้เป็นขอควรคิดไว้ซะก่อนเนาะแต่ว่า
ครับครับครับ
แต่ว่าแต่ว่าได้ถ่ายรูปตัวนี้มาไว้ไว้แล้ว มันก็ฝันดีอยู่นะ
ครับผม
ฝันว่า โอ้ก็ฝันว่าเขาฝันแม่นนี่เนาะฝันช่วงนั้นฝันว่าเขามานิมนต์ไปเบิกเอาเงินอยู่ธนาคารเนาะ
ครับครับ
ป๊าดเมื่อกี้หลายขนาดมันได้หน่อยแต่ว่า
อืม
เขาเจ้ามาเอารถคนมาหลายดิเอารถมาจอดเต็มเดินวัดนี่
ครับ
มันจอดโค้งๆมาสิแหม
ครับ
วันนี้ม่อนให้ไปเบิกเอาเงินธนาคารไหมโยมแม่
ครับ
เอาเงินหลายปานใดล่ะเขาเจ้าคือมาหลายนั่นเงินล้านห้าแสน
เออ
คิดว่าก็ดูเอา
ล้านห้าแสน
ว่าว่าวันนี้ม่อนข่อยป้ากันฟันดีปาน <laughs> เออฟันดีปานนั้นนี่เฮ็ดจังได
ครับ
ผมว่า
โอ
เออ้ แต่นี่ล่ะก็เป็นบุญเป็นกุศลวัดของเฮาก็
ครับ
ตัวใดก็พระอาจารย์
วัดที่ได้ ฮะ
ตัวใดก็อันที่ใดแล้วในกระเป๋าน่ะ
สามห้าสาม
สามารถ
กับ
สามหาสามมือหาสามหาครับอาจารย์
ห้าสามห้า
หาสามหา
ห้าสามห้า
ให้ให้เป็นแนวทางไว้ก่อน
ครับ
บ่ทันได้ฝันคันฝันก็สิแก้สู่ฟังอยู่
ห้าสามห้ากับอะไรนะพระอาจารย์
กับห้ากับสองห้า
กับสองหาครับแบบนี้
ห้า
เออ อันนี้เป็นนั่นไปก่อนเนาะเออ
ต้องต้องรอความฝันก่อนนะพระอาจารย์นะ
เออ ต้องรอความฝันก่อน
เลขตัวนี้ หลังเลขออกมาบางหนึ่งบางสี่โมงนี่
เออ
ครับผม
สี่โมงสิบนาทีพระอาจารย์นอนฝันทันทีเลยเลขตัวนี้
ครับผม
เออ
เออว่านี่หันก็จุดธูปอันวางก่อนมันสิออกก็จุดธูปนำขอพรนำปู่ฤาษีอยู่เออจุดธูปขอพรนำปู่ฤาษีอยู่ฮะ
เอานี่ครับพระอาจารย์ สิให้พระอาจารย์ถือโชว์ดิป่ะนี่
นี่บ่
แง่
ฮะ
สิได้รู้ว่าอ๋ออันนี้ของพระอาจารย์เด้อว่าซั่น
เออก็ว่าบ่อันนี้บ่แม่นเลขฝันเนาะ
ครับ
เออเป็นเลขอยู่ท้องกับอุทัยเทวีตัวใหม่
ครับ
เออ เอออุทัยเทวี
อุทัยเทวีตัวใหม่เห็นบ่ครับ
แม่น
แล้ว
เออ
มันเต้นมาหาเลยเห็นบ่ครับอันนี้
มันเต้นมาหาเลยเออจังมื้อเห็นมันเล่นงามก็เอาขังไว้คันผู้เฒ่ามาจากหันจังซี่เขาเจ้าก็ปล่อยมันว่าที่ตน
ครับ
บ่ได้เอาขังดอกมันเล่นน้ำอยู่หั่น
ครับ
อืม
พระอาจารย์แล้วแล้วในส่วนของเลขแมวนี่ พระอาจารย์สิเฮ็ดตอนใด
ก็แล้วแต่ YouTube สิมาแหล้ว
โอ้ก็คือเฮ็ดได้ตลอดเลยบ่
มันได้ตลอด
จับได้เลยนี่มือนี่นะ
อีหลีน่ะ
อีหลี
โอ้แต่ตอนนี้บ่อยู่แมวแมวแมวไปย่างตลาด
บ่อ๋อ
เออบ่อยู่
ไอ้ายมันพาไปเที่ยวอยู่บ่
เออหลังหลังเลขแมวออกได้เงินไปหาซื้อปลาทูมากินว่าซั่นแมวน่ะ
เออ แต่ว่า
แมวก็ต้องไปซื้อของบำรุงก่อน
เออ
คันก็ขอแมวก็ยามมื้อแลงมันอยากเล่นมันบ่ค่อยหาวอะอยากเอาตอนยามมื้อ
สิหาวช่วงใด
ยามมื้อเว็นเนาะยามนั่นจั่งมาเนาะ
ครับ
มันจับมื้อใดมันก็จับได้ดอกมันบ่เป็นห้ยังซื้อปลาทูมาฝากไว้นำแหน่
โอ โอ้ จัดจัดไปพระอาจารย์จัดไป
เออ
เอาเอาปลาทูสดหรือปลาทูหนึ่งอาจารย์
ปลาทูนึ่งแหล้ว
บ่
อืม
เออ
ปลาทูเอาตัวผู้หรือตัวเมียพระอาจารย์
ตัวใดก็ได้ เออ เออ
เออ
โอ้แมวก็คือจังไดคือจังแม่นครับก็แมวก็ได้โอ้
นี่ล่ะเออ โอ้แม่นนี่
โอ้เลขแมวเฮาถือมาหลายงวดแล้วเด้อาจารย์เลขแมวนี่
มันมาหนึ่งหันมันบ่ลงลอตเตอรี่เนาะถึงว่าสี่นี่ล่ะงวดที่ห้ามันเข้า
วันนี้วันที่ห้าแล้วเนาะ
เออมันข้ามงวดหนึ่งแต่ว่าบ่ข้ามดอกก็ซ้ำว่าก็ซ้ำว่ามันเข้าล่ะเพราะว่ามันลงมันลงเลขหลังเลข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 ท้ายสามตัว
ครับ ครับ
ครับ
เลขท้ายสี่ตัวของผมมันอยู่เลขหน้าเออเออ
ครับ
นี่ละเอา
ครับแต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันได้แม่นเลขน้องแมวเนาะอันนี้เนาะ
ให้ไปเป็นแนวทางไว้ก่อน
บออันนี้คือให้พระอาจารย์ให้ไว้ตองวด
เออ
ครับ
ฝากฝังไว้
ฝาก
เออฝาก
ฝากไว้
ฟังไว้ให้
เออ
อ่า
เอาไปคบคิดเบิ่ง
ฝากฝังไว้เอา
อ่า
ครับ
ไปคิดเบิ่งเออนี่ละเออเขาเจ้าโทรมาก็หลายอยู่เขาเจ้าก็ได้หลายอยู่
ครับ
<laughs> ทีนี้ได้เสียงหัวโทรมา
บาทนี้แล้วพระอาจารย์สิได้สีท่าไอ้โบสถ์นะสีท่าไอ้ศาลานะ
เสาสละ เสาเสาสลาบ่สีทองเนาะ
แมน
เออเออ
เอากับหาสามหาเนาะครับ
เออ
กับสองหาครับ เลขสองหาง
แม่ แม่นเออ
ครับลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนครับ FC ท่านใดเสี่ยงฝันความฝันแม่นๆนี่ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งได้ครับ
เอ อ
ครับ
เออเออ
งวดหน้าเลขออกวัน
สิบหกหรือเปล่า
วันอย่าง
วันศุกร์
สิบหกวันวันเสาร์บ่
บ่แน่ใจ
แล้วแล้วเออ
อืมสิบหกแมนแมนวันเสาร์วันเสาร์งวดหน้าเลขออกวันเสาร์
เอา ขอเออขอบุญขอคุณเนาะที่มานั่นเนาะฝนตกปานใดก็มาเนาะเออมีผู้โชคดีบ่ล่ะ
เออเบ้าว่าเต็มปากไปจ้ะ
ว่าเต็มปาก
โอ้นี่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 ผู้โชคดีนะ
ว่า
คนมีโชคแล้วถือ
นี่นี่นี่
โอ้สมชื่อ
ลอตเตอรี่
นี่
ว่าคนมีโชคเนาะ
ครับ คนมีโชคถือลอตเตอรี่เต็มเต็มๆเลยเนาะ
เออ เออ
มีโชคก็ต้องผ้า
เออคันผมหยิบลอตเตอรี่มันก็สิได้ได้อยู่ดอกงวดผมมัน
อืม
จ้า
นั่นที่ผมมักซื้ออยู่ลอตเตอรี่ก็ได้
ครับ
งวดหนึงหันเพิ่นหยิบหลายหลายงวดนี้เพิ่นบ่หยิบ
ครับ
เอาต่อมาก็มีส่ำนี้ล่ะเอาขอบุญขอคุณน่ะนี่แต่ส่วนญาติส่วนโยมมาเฮ็ดบุญละพระเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ส่วนไปไสเออส่วนเขาวัดทำบุญ
ครับ
เออขาดอยากได้สีกับน้ำมาละบาดน้ำกิน
ครับ ครับผม
ค่ะ
เออน้ำกินอืมเอามีเท่านี้ล่ะเด้อเอา
เอาครับก็ขอบคุณพระ
ครับผม
ให้โชคให้ห
อาจารย์ครับ
ครับขอบคุณพระอาจารย์หลาย
มานอยู่ผู้สู่คน
ขอบคุณคร
ครับ
อ่า
ับ ครับ